สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย Channel ค่ะ พี่น้องคะมาพบมาพ้อกันกับแอดในช่วงแลงของมื้อวันที่ 29 เดือนกุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2567 นะคะ กับการตามหาตัวเลขแนวทาง ดีๆ เด็ดๆ ดังๆ ค่ะ มื้อนี้แอดพาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนมาติดตามรับชมรับฟังตัวเลขแนวทาง เน้นย้ำโค้งสุดท้ายนะคะ แนวทางตัวเลขจากแม่วันริมโขงค่ะ งวดที่ผ่านมาเนี่ย ตัวเลขของแม่วันเข้ามาเป็น 43 ตรงๆ แล้วก็ 95 ตรงๆ เลยนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ มื้อนี้นะคะ แม่วันกะมาเน้นตัวเลขล่างนะคะ ล่าง 3 คู่ แต่ว่าเน้นให้เม็ดเดียวบ่ต้องกลับนะคะพ่อแม่พี่น้อง เอาก่อนที่สิเข้ามาติดตามรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขจากแม่วันริมโขงในคลิปนี้นะคะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เข้ามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะ ถ้าบ่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆ แบบนี้นะคะ พี่น้องคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่สิได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลขเด็ดๆ ดังๆ จากทางรายการเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะ หรือว่าพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะคะ อยากให้ทางรายการไปติดตามแนวทางของอาจารย์ท่านใด อยากให้ไปติดตามแนวทางของเซียนท่านใดก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาบอกแอดใต้คลิปวิดีโอนี้พร้อมเด้อพี่น้องเด้อ ทุกคอมเมนต์ของพ่อแม่พี่น้องนะคะ แอดอ่านเบิดทุกคอมเมนต์นะคะพ่อแม่พี่น้องคะ เอาบัดนี้นะคะ เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาพี่น้องเฮากับเข้ามาติดตาม รับชมรับฟังแนวทางตัวเลขจากแม่วันริมโขง เน้นย้ำตัวเลขโค้งสุดท้ายในคลิปนี้พร้อมๆ กันค่ะ แม่วันคะ สวัสดีค่ะ
จ้า หวัดดีจ้า
มาติดตามโค้งสุดท้ายนะคะ แม่วันคะ มื้อนี้ค่ะ
จ้า อันลงบ่ของปู่อันที่เพิ่นให้ล่างหัวเลขเบิ่งดู
ค่ะ
จ้า อันเพิ่นมาว่านนี่แม่เฮ็ดตั้งเทียนตั้งหยังเบิ่งว่าของเพิ่นน่ะมันสิมีบ่ล่างน่ะนะ
ค่ะ
แม่ก็เลยตั้งเทียน เพิ่นก็เลยให้นกขะยาง
ค่ะ
ให้นกขะยาง แต่ว่ามันมาออกลาวเมื่อคืนนี่ 17 ก็อย่า แม่บ่ได้ขอลาว แม่ขอไทย แม่ว่า
ค่ะ
บัดเมื่อคืนแม่ลงมากราบเสี่ยงเบิ่งเลขนกขะยางตัวล่างของปู่น่ะ แม่ละฝันไปผักหวานได้เต็มกะตา ไปแต่โกกได้ก็มีแต่ยอดอ่อนๆ เนี่ยเก็บเอาว่าซั่น หากบ่ได้ขึ้นนะ ต่ำๆ เนี่ยแม่ก็เก็บไปย่างไปเรื่อยย่างไป ได้เต็มกระตา
ค่ะ
แต่วันนี้เจ้าลงตัวลางของปูหลางหัวเหล็กไว้นี่ซะ
ค่ะ
ลง คุมสุดท้ายโลด
จ้า
เลขนกขะ เลขนกขะย่างแม่บ่ตั้งสามโตเด้อ
จ้า
คันไป โตก็หาใส่เพราะว่าอันนี้เป็นลางนะ
จ้า
แต่ว่าถึงแม่ว่าเป็นลางโตบนน่ะเพิ่นให้เป็นน้ำควายโค้งเดิมเนาะ
ค่ะ
ตั้งไว้ซ้ำเฮาตั้งไว้นั่นแหละตัวบนน่ะอันนี้มันเป็นลางน่ะเอาแค่สองโตเนาะลูกเนาะ
ค่ะ
17
ค่ะ
57
ค่ะ
97
ค่ะ
แต่ว่าแม่เน้น17ตัวเดียวบ่ต้องกลับ
โอ้โห
สิออกบ่ออกก็เสี่ยงละเพิ่นเฮ็ดให้เบิ่งจังซี่แหละเพิ่นให้นกกระยางตัวเดียวแม่ว่าสิ ไล่ดูนกกระยางให้เจ้าเบิ่งประเด็กนกกระยางกินปลาซิวนะ
อืมค่ะ
คิดคอยาวๆโยนลงจังซี่นะ
จ้า
แต่วันมาออกลาวก่อนแล้วแม่เอาว่านคำว่านออกลาว17ลางเนาะ
ออกลาวก็เอาอีกก็จัง09หั่น
ไอ้ตอนนี้จังว่าแต่ว่าแม่ก็บ่เกี่ยวดอกมันยังออกมันออกไปโลด
นั่นแล้วค่ะแม่วัน
เออบัดนี้61ค่ะมาออกลาว4โตเนาะ
ค่ะ
ก็บ่สนดอกแม่ซื้อไปเบิดแล้วอันซุมนั่นแต่ว่า แม่นิ่นในนกขะย่างนี่ตัวอื่นเฮาลองไว้แม่นิ่น17ตัวเดียว
ค่ะ
ถ้าผู้อยากซื้ออยากกลับก็แล้วแต่แม่ว่าบ่กลับเปนั่น
อืมจ้า
เออสิเสี่ยงเบิ่งว่าตัวนี้ฝันเก็บผักหวานได้เต็มกระตามาเสี่ยงเบิ่งเลย
ค่ะ
เออเลขนกขะย่างนี่ละ
โอ้ยฝันดีเนาะค่ะแม่วันเนาะ
เออฝันดีฝันจบอยู่
อืมค่ะ
มา แต่ว่าออกกันก็ซุ่มน้องอยู่บ้านมานั่งซุ่มกันเพิ่นให้นกขะย่างผู้ขอไทยมันสิบ่ออกลาวก่อนบ่สู โอ้ยข้อยสิซื้ออยู่เขาแล้วว่าเด็กน้อยซุน่ะเขาก็สิได้อยู่ดอกผู้ละ10ละ20นี่แหละ
อืมค่ะแม่วัน
เออข้อยก็บ่ได้บอกเจ้าเพราะว่าข้อยบ่มั่นใจกับลาวปานใดนะ
จ้า
หักเนาะลาวอยู่กูเทื่อโอ้ยนายเด้ว่ะ
<laughs> ค่ะ
เออมาเรียนตัวนี้แหละอันบัดนี้เฮาก็ผู้ซื้อก็คูณบนคูณล่างแน่แหละแต่ว่าเพิ่นให้เฮาตรงบ่ได้ดอก แต่ว่าแม่นิ่นน่ะแม่นิ่น17กว่าตัวอื่นนะในนกขะย่างนะ
ค่ะ
จ้าแม่ว่าแม่สิบ่กลับได้เดียวนี้
อืม จ้า
อันแต่ว่าพวกขายเขาสิไว้ได้แต่ปัดเข้ามามื้อแลงมื้อแลงเขาสิมาหาอยู่เขาว่า
อืม
ยันเขาคุ้มอยู่แต่ว่าสิซื้อแม่ว่าสิซื้อตรงไปหาเบิ่งลอตเตอรี่แล้วบ่มี
ค่ะตัวนี้บ่
17 57 97ก็บ่มี
บ่มีเลยเหรอคะแม่วัน
บ่เข้าไปในเมืองแม่เข้าไปมื้อเช้านี่ไปโรงพยาบาลอีกไปให้หมอตรวจแผลอีกไปเลาะเบิ่งฮอบเบิดในเมืองหมู่ก็บ่มี
อืมค่ะ
แต่มันเป็นเลขดังที่ซังอีกมันจังบ่มีวะ
จักดังอิหยังดอก
จักดังจักเพียคนก็สิซื้อไปนี่แหละเนาะ
จ้า
บ่มีก็อย่าแม่สิซื้อเอกชนเอานั่นล่ะ
อืมค่ะแม่วัน
แต่ว่าแม่เน้น17นะนางในนกกระยางนี่
จ้า
อันนี้ของปู่คนแรกเด้อปู่สิเพิ่นให้ล่างหัวเลขเด้อผู้นี้เด้อ
โอ้ที่อันเพิ่นมาหาเฮาประจำแม่นเนาะค่ะแม่วันเนาะ
เออปู่เพิ่นให้เฮาประจำถืองวดก่อนนี่ล่ะ
ค่ะ
อัน แต่ปู่ขาวบ่มาแล้วเงียบอยู่บ่มาดอกปู่ขาวคือสิให้เท่านั้นแหละของปู่ขาวนะ
ค่ะ
ปู่เมืองลาวนั่นเพิ่นก็สิให้แต่เท่านั้นล่ะ
จ้า
แต่ว่าแม่ก็มันเน้นตัวของปู่แรกนี่
ค่ะแม่วัน
แม่นสิ เออ เอาซ้ำนี่แหละเบิ่งแล้วรวยเสี่ยงเลยเสี่ยงดวงเลย
ค่ะ
เออแม่เน้น17โดดโตเดียวแข็งๆโดด
เอาล่างบ่ต้องขึ้นบนเลยเนาะค่ะแม่วันเนาะ
เออเอาลงล่างอย่างเดียวแต่เขาเจ้าจะคูณแล้วแต่นะแม่ทางคูณอยู่แล้วเพิ่นให้มานี่ มันเพราะว่าเพิ่นให้แล้วอันนี้ตัวล่างเพิ่นให้นี่
ค่ะ จ้า
เออของปู่คนแรกผู้ที่เพิ่นให้เฮาถูกล่างหัวเลขผู้นี้นะ
โอ้อันผู้ที่เพิ่นถูกอันวัง195กับ43แม่นบ่แม่วัน
เออ เออผู้ถือเก้าหาบางทีนี่ล่ะอันผู้เพิ่นล่างหัวไว้ตลอดนี่ล่ะ
โอ้ ค่ะ จ้า
เออแต่ว่าปู่ฟังลาวนั่น เพิ่นมามื้อนั้นเพิ่นก็ให้ซ้ำนั่นแหละเฮาก็ ซื้อไว้ได้ละตัวนั้นแม่ก็ซื้อไว้ได้ละ
ค่ะ
เอาซ้ำนั่นของเพิ่นนั่นเพิ่นบ่มาอีกนะบ่เห็นเพิ่นมา
ค่ะ
เออผู้นี้มาแล้วก็แล้วดอกคือสิบ่มาอีกดอกเพราะมันฮ้อนมื้อแล้วเนาะ
แม่นค่ะแม่วัน
เออบัดนี้แม่ก็เลยถามเพิ่นนอนมานอนน่ะฝัน ว่าไปเก็บผักหวานบนผ้าไปเก็บก็เก็บอยู่ในโรงเรียนผักหวานว่าครูเขาปลูกแล้วโรงเรียนมันเต็มอยู่
ค่ะ
เต็มแม่น่ะว่าโรงเรียนก็โรงเรียนเก่ากูมาอยู่ตะกี้ของกูปลูกไว้กับครูตะกี้กูต้องเก็บเอาว่ะแล้วก็เอา
<laughs>
หมู่ก็บ่มาเอาข้อยก็เอาผู้เดียวข้อยจังซี่นะจนเต็มกระบุกผักหวานนั้น
อืม ค่ะ
เออก็สิเข้าของเพิ่นบ่หรือแนวใดก็ลองเบิ่งนะมันมีบนมีล่างเนาะ
แม่นค่ะ
เออ ของปู่ขาวก็ลองเบิ่ง
จ้ะ
แต่ว่าแม่ในนกขะย่างนี่แม่เน้น17โตเดียวโลดนะของตาแม่ซื้อนะคนอื่นน่ะก็ อยากซื้อเบิดกูโตก็เฮาลงเบิดกูโตเนี่ยเพิ่นเลือกเอา
จ้า
แต่แม่นี่มัก17แฮงกว่าตัวอื่นนะหรือว่าเพิ่นสิบังแม่บ่ แต่ว่า57 97แม่ก็ซื้ออยู่หรอกแหละว่าหากสิบ่เน้นเท่า17นั่นนะ
จ้า
เออแม่เน้นตัวเดียวแข็งๆโลด17
อืมค่ะแม่วันได้ค่ะ
จ้าจ้าจ้า
จ้าจ้าเอาก็สิลงให้เพิ่นเบิ่งนี่ล่ะเพิ่นว่าเพิ่นก็ถามตามโค้งสุดท้ายแม่วันแหน่เด้อเด้อว่าซั่นเพิ่นว่า
จ้าจ้า
จ้าจ้า
อ้าวเป็นอันนี้แหละเนาะสิว่าหลายโตก็ว่าแม่นมันมีบนมีล่างมันมีสองอาจารย์
ค่ะ
สององค์เฮาก็ซื้อเบิ่งตามนั้นในหมู่ผู้อื่นเพิ่นก็หลายโตอยู่เนาะเฮาก็เลือกเอา
จ้าแม่วัน
แต่ว่าเพิ่นเป็นเลขสัตว์หลายโตอยู่แต่แม่ก็เน้นเอาโตสัตว์ละโตสองโตจังซี่บ่ได้เอาเบิดจังซี่นะ
จ้า
โตตัวอื่นเฮาก็ลองไว้10บาท20บาทเอาทุนเนาะ
ค่ะได้ค่ะแม่นค่ะ
จ้าจ้าตัวเฮามักเฮาก็นี่แน่จังซี่นะ
จ้า จ้า
แต่นกขะยางนี่แม่เพิ่นเฮ็ดโตนกนี่แม่มัก17
ค่ะ
แล้วก็จ้าจ้า
จ้าจ้าเอาขอบคุณแม่วันค่ะแม่วันค่ะ
จ้าจ้าจ้า
จ้าจ้า 10เน้น17เน้นล่างมื้อนี้มี17
จ้า
57 97แต่ว่าแม่วันเน้นส่วนตัวนี่คือ17เน้นหนักๆเนาะค่ะเนาะ
หนักๆ17
จ้าได้ค่ะ จ้าจ้าแม่วันขอบคุณแม่วันหลายๆค่ะ
จ้าจ้า
ค่ะค่ะแม่วันสวัสดีค่ะโชคดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
ค่ะ สรุปตัวเลขแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางตัวเลขจากแม่วันริมโขงนะคะพี่น้องคะมื้อนี้แม่วันได้มาเน้นย้ำตัวเลขในคลิปนี้ล่างโดยเฉพาะเด้อพี่น้องเด้อล่างโดยเฉพาะนะคะ เอาตัวเลขล่างมื้อนี้ที่แม่วันเล่ามาเน้นตัวเลขนะคะพี่น้องคะ17 57 97นะคะแม่วันเล่าเน้นตัวนี้มักตัวนี้แห้งตรงๆบ่กลับเลยว่าซั่นพี่น้องคะตัวนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ตัวเลขที่แม่วันเราลงไปก่อนหน้านี้ก็อย่าทิ่มนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ เอาแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อแนวทางตัวเลขมื้อนี้โค้งสุดท้ายจากแม่วันริมโขงนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเน้นหนักๆล่าง เม็ดเดียวคือ17นะคะอันนี้ส่วนตัวของแม่วันเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้ด้วยนะคะ แคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้พร้อมพี่น้องคะตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดเด้อพี่น้องเด้อมีเข้ามีหลุดทุกๆตัวนะคะชุดนี้บ่ได้รับประกันบ่ได้การันตีนะคะแต่ว่าแม่วันเรามักส่วนตัวงวดที่ผ่านมานี่กะบนกะล่างนะคะพี่น้องคะ9543ตรงๆเลยนะคะสำหรับแนวทางของแม่วันริมโขงนะคะพ่อแม่พี่น้องคะของแม่วันนี่ก็เข้ามาทุกงวดเด้พี่น้องเข้ามาทุกงวดอีหลีนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอาแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อแนวทางมื้อนี้นะคะฝากตอนพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะจากแม่วันริมโขงนะคะ ให้พ่อแม่พี่น้องใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะคลิปนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ ขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังค่ะขอให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนโชคโชคหมานหมานลำลำรวยๆเฮงๆปังๆค่ะขอให้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีไปน้ำกันสุขุสุขคนนะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณข้อมูลตัวเลขแนวทางดีๆแบบนี้นะคะจากแม่วันริมโขงค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกถ้าไม่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆแบบนี้นะคะพี่น้องคะเขามาแล้วก็อย่าลืมค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลข เด็ดๆ ดังๆ จากทางรายการเนาะค่ะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนไปก่อนค่ะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะเด้อ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ